1 2 3 4 1 ลองโยกตามจังหวะหน่อยนะครับ ลงชั้นเป็นตึกให้ได้นะครับ อย่ามั่วอย่ามั่วนะ พร้อม กติกาชูมือขวาครับ ต้องนับ1 ถึง 3นะครับ ครับนับ1นับ2นับ4ยัง โอ้ย เล่มเดียวก็เปรียบเสมือนตัวเราคนเดียว ที่คิดจะอยู่เพียงลำพัง ไม่คิดจะพึ่งพาอาศัยใครหรือไม่คิดจะให้ใครพึ่งพาอาศัยเรา ท่านผู้นำครับนี่คือเทียน7 เล่มเหมือนกับอภิญญาธรรม7 ประการ เทียนเล่มเมื่อกี้นี้ที่อยู่เพียงลำพังยามถูกลม พัดเพียงเบาๆมันก็ดับ แต่ถ้าตราบใดหมู่บ้านเรา มีเหมือนกับเทียน7 เล่ม อย่างหนึ่งอย่างใดที่มีปัญหาด้วยลมพัดมา แม้เทียนเล่มหนึ่งเล่มใดมันดับลงแต่มันก็ยังพยุงให้เล่มอื่นติดขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ มันไม่มีโอกาสใดนะครับเหมือนโอกาสนี้นะครับที่เราทำกัน อะไรไม่สู้เท่ากับจิตของเราที่เรามุ่งมั่น วันนี้ท่านผู้นำอาสามา เป็นผู้นำ แม้บางท่านไม่มีหัวโขนไม่มีตำแหน่ง แต่ท่านอาสามาด้วยใจแม้ไม่ได้มีค่าตอบแทน แต่ผมจะบอกท่านผู้นำทุกเมื่อว่ารางวัลที่ท่านได้แม้ท่านไม่ได้แหนบทองคำ ไม่ได้รับโล่จากท่านนายก ไม่ได้รับโล่จากท่านผู้ว่าแต่รางวัลที่ได้ก็คือแน่นอนคือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ยังทำมาลงมือนะครับ อิมินา สักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ และใครก็แล้วแต่ที่ได้ประโยชน์จากแผ่นดินนี้มากที่สุด เขาก็ย่อมจะรักแผ่นดินนี้มากที่สุดใช่ไหมครับ และใครที่รักแผ่นดินนี้มากที่สุดเขาย่อมจะมีคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นนี้ คุณป้ามณีเป็นประธานเป็นผู้ทรงสุดที่นี้ ผมจะเรียนเชิญคุณป้ามณีได้กล่าวอวยพรให้กับพี่ให้น้องให้ลูกให้หลานที่ในที่นี้ แล้วก็กล่าวเปิดการประชุมในครั้งนี้นะครับเมื่อเช้า ท่านผอ.เปิดเป็นทางการวันนี้เราเรียกว่าการเปิดแบบมีส่วนร่วมขอเรียนเชิญคุณป้ามณีครับอวยพรให้ลูกหลานนิดนึงครับ
ค่ะ ก็ ดีใจนะคะ ที่พวกเราทั้ง 15 หมู่บ้าน ได้มีการรวมตัวกันมาอบรม นะครับ ในภาวะผู้นำ พัฒนาศักยภาพ เพื่อแก้ไขป้องกันยาเสพติดให้กับ หมู่บ้าน ตำบลทองเอนเรา
แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเราจะใช้หลักวิหารธรรมข้อ 4 คือสมาชิกได้การยอมรับและเคารพผู้อาวุโส สิ่งที่ผมจะขอท่านผู้นำข้อแรกก็คือ เมื่อท่านประธานเหมือนกันนะท่านไปทำในหมู่บ้าน เมื่อท่านประธาน เปิดประชุมเรียบร้อยแล้วข้อแรก จะเรียนเชิญทุกท่านในที่ประชุมนี้ได้ยกมือไหว้ผู้อาวุโส ข้อที่ 2 คือให้ท่านมองดูว่าซ้ายขวาหน้าหลังเรา ใครที่มีอายุน้อยก็ยกมือไหว้ผู้โสผู้โสก็จะ ยกมือรับตอบขอข้อแรกก่อนครับยกมือไหว้ผู้โสครับสวัสดีครับ ดีครับ ดีครับดีครับดีนะครับ ดีครับ สวัสดีครับ ดีครับดีครับ ดีครับดีครับ สวัสดีครับดีครับ สวัสดีครับ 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 อย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าวันนี้ถ้าท่านไม่เสียสละมาไม่เป็นผู้นำ คนเราก็บอกว่า มันจะมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมครับ การจะทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ย เขาก็จะมีเวลาการทำงาน แล้วก็มีเวลาพักผ่อน ที่หลายๆท่านเนี่ยมีตำแหน่งอยู่เป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันเป็นผู้ช่วยเป็นสารวัตร เวลา 24 ชั่วโมงเหมือนกันแต่เวลาการพักผ่อนเรามันจะเหลือน้อยเพราะตรงกลางมันจะเป็นเวลาที่ ต้องเสียสละเพื่อส่วนรวม
นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสาม เฮ้ยนับสาม ยังไงกันแน่ยังไงเนี่ย กลุ่มไหนพร้อมกลุ่มนั้นเฮ้ครับเฮ้กลุ่มไหนพร้อม แตะหัวหน้าไว้ครับ
โอ้โหใหญ่
เข้าไปถึงให้ถึง
แต่ตัวพอครับต้องผู้ใหญ่ครับหนูแต่ยาย่าที่ผมเลย
หนึ่งมือครับแตะไว้นะแตะไว้แตะโอ้อันนี้ล่อแตะหัวกันเลยเหรอ
แม้มันจะลงอักขระเลยครับ
ต่อไปครับเอาหัวของสมาชิกแต่ละคนชนหัวหน้าไว้ครับหัวชนไว้ชนไว้ชนไว้ครับชนไว้ หัวชนไว้หัว
ทนไม่ได้ทนไม่ได้ครับติดถุงครับ พี่อ้วน
ทำให้เอาหัวชน
มันไม่ถึงครับ
หัวชนไหมหัวชนหัวชนอย่าให้ออกกลุ่มไหนอย่าให้หลุดพูดพร้อมกันทั้งหมดหัวหน้าเอ้ย หัวหน้าเอ้ย ไม่ดังเลยหัวหน้าเอ้ย มั่นใจหรือยัง จะเป็นหัวหน้า เดี๋ยวเขาจะเล่นเกมกัน ถ้ากลุ่มเราแพ้ หัวหน้าต้องสวย ให้ไวให้ไว ทุกคนครับทุกคนร้อยทุกคนร้อยทุกคน สองข้างครับสองข้างสองข้างสองข้าง ร้อยทุกคนร้อยทุกคน เริ่มต้นจากหัวหน้า และอย่าไปเอาของกลุ่มอื่นเขานะ
ดูแล้วไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่นะ
พร้อมไป
ชนะทุกคนชนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
ดูก่อนของเราคือคำว่าอะไร
ถ้าไม่ใช่ของเราอย่าเอาไป
ไม่ใช่ของเราวางไว้
เอาละไว้รถชนกัน
ชนกันชนกันนอกห้องนอกห้องตรงนี้ นอกห้องนอกห้อง เบาๆรอคนที่ ถูกทำหรือเปล่า
ถูกเปล่า
ใช่แน่หรือเปล่าดู
ถูกไหมถูกไหม ก่อนรับรางวัลก่อนรับรางวัล แล้วทำไงไปทางไหน ไปทางไหน
ทาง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันแล้วน้องไม่เบาจมูก
งัวงัว เฮ้ เฮ้
ยาวๆเป็นอย่างงวงเดินเที่ยวไปโยงว่าทางมีหูมีตาหางยาว
เออ
ทาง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 น้องเคยเห็นช้างหรือ ความเร็วเขาไม่เบา ยาวๆหวังลอง หวังลวงหวังดำโอ้นี่อารามยาว
กลุ่มที่สองคือกลุ่มชมพู่นะครับเมื่อวานนี้จะล่อส้มโอส้มโอก็เลยล่อชมพู่ก่อนนะครับ ปัญหาของ ชุมชนนะครับก็คือเยาวชนมั่วสุม ตั้งแก๊งรถแว้นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวานะครับเยาวชนส่วนมาก
การขับเคลื่อนหมายถึงกลุ่มเราตกลงกันแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ กลุ่มเราจะไปทำกันตามนี้นะครับตามที่เสนอเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ท่านวิทยากรได้สอนไว้นะครับเราก็ใช้หลัก อะไรเรียกไม่ถูกครับครู
อปาริ
อปาริหานิยธรรมนะครับก็ประมาณนั้นนะครับข้อแรกนะครับก็ จะมีการเรียกสมาชิกประชุมเป็นประจำทุกเดือนนะครับก็เพื่อรับฟังปัญหาแล้วก็หาแนวทางแก้ไขร่วมกันนะครับถ้าหากมีปัญหา ก็มาหาแนวทางแก้ไขร่วมกันหากไม่มีปัญหาเราก็จะเดินหน้าการขับเคลื่อนกองทุนต่อไปนะครับ
อย่างยิ่งเพราะว่าคนใส่เสื้อตราสัญลักษณ์เสื้อเหลืองเต็มบ้านเต็มเมือง แต่สุดท้ายสีเสื้อก็เปลี่ยนไปเป็นผลทางด้านการเมือง แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะจัดงานแบบนี้ ได้อีกกี่ครั้ง ผมอยาก ระลึกถึงภาพนั้นอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ วันนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปแสดงความจงรักภักดี ท่านผู้นำคนอาจจะได้ไปอยู่หน้าสีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคม ผมดูหน้าจอทีวีแล้วผมก็ก้มลงกราบต่อหน้าทีวีแล้วผมก็ร้องไห้ต่อหน้าทีวีทำไมต้องร้อง เพราะดีใจคนเป็นล้านคนอยู่หน้าสีหบัญชร แต่ประการหนึ่งที่ร้อง เพราะวันนั้นดูว่าพ่อเราเดินมานุ่มเยินนะหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กัน ท่านผู้นำรู้ไหมครับว่าหลังจากเสร็จงานพระองค์ท่านต้องเสด็จเข้าโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการผ่าตัดใช่ไหม ครั้งแรกเป็นแรมเดือนครั้งที่สองมากกว่า3 เดือน จนครั้งนี้ล่าสุดก่อนกลับไปประทับที่พระราชวังไกลเมืองหัวหินรู้ไหมครับว่าอยู่โรงพยาบาลเท่าไหร่เป็นระยะเวลา2 ปีกับ10 เดือนครับ ถามว่าวันเราวันนี้ไม่จงรักภักดีไม่รักวันนี้แล้วเราจะรักวันไหน หรือรอให้พ่อสิ้นแล้วเราจะบอกว่ารักพ่อมากเหลือเกิน จะอุทิศตนเพื่อทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ถามว่าแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเล่า วันนี้พ่อวรกายพ่ออ่อนล้าและอ่อนแรงเยอะนะครับ ไม่มีใครเสมอเหมือนกับคนคนนี้อย่างแน่นอน ท่านผู้นำลองดูนะครับว่า ในขณะที่พระองค์ท่านจะล้มเนี่ย ดูราชองค์รักจะไปประคองพระองค์ท่าน พระองค์ท่านยังปัดมือออกเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะพ่อเราไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้เห็นแม้แต่นิดเดียว ตั้งแต่บ้านเรามีทีวีได้ดูข่าวรักสำนักถามว่าเราเคยเห็นภาพพ่อเราอ่อนแอไหมครับ เราไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียว